อืม แป๊บฮะเดี๋ยวผมหาตัวก่อน มาเดี๋ยวผมเล่นโมเลนให้ อืมเล่นคอนให้ไหมเดี๋ยวผมเล่นเดี๋ยวผมแทงให้
โอ้โห เป็นแท้งเหรอ
ใช่ครับผมผมเป็นแทงครับ
อ่าแล้วแล้วทีมทีมเราทีมเรามีอะไรบ้างอ่าฉันเป็น mage แล้วอ่า
อ๋อทีม
นักหมัด
ออฟออฟเป็นอะไรนะออฟเป็น
มี
fighter ใช่ไหม
มีหมัดมี มิโกะ แล้วก็มีดาบไม่ใช่เหรอครับเมื่อกี้ใครจับดาบ
โอ้ไอ้คนใหม่คนใหม่
นี่เข้ามาแล้ว
อ่า
อุ้ยผมโดน
ใครเกี่ยวหอกกัน
ผมโดนอะไรอ่ะ อ๋อผมโดนไฟตกใจหมด เออไม่ใช่ว่าโป้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีลิงสีดำ
ใครเกี่ยวหอกกัน
กับพ่อครัว อืมเขาเขารู้จักผม
อ๋อ นึกนึกว่ารายการนี้คุณมา
นั่นแหละ นำโดดเลยครับ
เอานำโดดเลยอะได้จัด
ลง เออ ต้องตามคุณเบอร์หนึ่งครับ
แกะมาม่าครับ
ลุยกันเลยกระปุกแฟมิลี่ฉันเลือกนายกับเป็นของฉัน
ทีมอะไรครับเนี่ย
ต้องต้องบินแน่นอน
กระโปะ กับ
เสียงนี้
ชนะแน่นอนตาเนี้ย เพราะเราเพราะเราคือไอ้กระปุกแฟมิลี่ลุย
กระโปรงฟามิลี่เลยเหรอ
ลุยกันเลยกระปุกของพวกเรา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งเหมือนมีคนตาม
ช่องได้ติดเหลือง
เก็บไปให้คนอื่นมันก็ได้นะ
โอเคครับไม่มีไม่มีฮะ โป โปครับโป
อ้าวลืมไปว่าเราเรามาดูที่ไม่มีของโอเคมีบ้านหลังนึงก็แบ่งๆกันแล้วกันบ้านหันษาของพวกเรา
ชื่อ อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับแต่รอบนี้เจอโปเพื่อนที่บอกให้ผมกดก็ตายไปก่อนแล้ว
อ้าว
ดีแล้ว
แล้วเรามีโปรเหรอ
ใช่ครับดีแล้วที่ลงแถวเนี้ย
<coughs> อ่า เขาเราเราต้องเราต้องบอกคติเขาไปแล้วใช่ไหม ใช่ คติของเรามีอยู่ว่ารวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายถ้ารวมกันแล้ววอดวายมึงก็ไปตายแล้วให้กูอยู่
<laughs> เออเอาเรื่องแฮะ
ไปคนเดียวนะ ปล่อยเขาตายคนเดียวเราอยู่กันดีกว่า
นั่นไง กูกูต้องไม่ตายมันล่าเพื่อนกูแล้วกูต้องไม่ตายกูต้องไปอย่าอย่ามายุ่งกู
เออ โดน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 อะไรครับ เห็น
โดนโป ไม่อย่ามายุ่งกู
โปสองตัวให้ตายสิอะไรครับเนี่ย สองตัวเลยเหรอ
ออกจากออกจากเกมไปแล้ว
เพื่อนผมว่าไม่อยู่แล้ว
อยู่ไม่ได้ ใครพาลงตรงนี้ก็ไม่รู้ ตามไอ้พวกนี้มาตัวตลอด
ผมว่าเป็นเพราะผมแล้วมั้ง ใครใครใครที่เล่นกับผมนี่โดนทุกคนน่ะ
ไม่นายนายนายไม่ต้องกลัวนายนายมาอยู่กับไอ้กระปุกแฟมิลี่แล้ว นายจะกลัวอะไร กระปุกนายแข็งแรงพอหรือเปล่าถ้านายไม่แข็งแรงนายก็ออกไป โอ้โหแข็งแรงนะ
เอองั้นงั้นงั้นผมไม่แข็งแรงอะ
ใช่ผมก็ไม่แข็งแรงออกขอออกได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โปโปสามตัวเลยเหรอทำไมชื่อโปมัน สามตัวอย่างงี้
แก๊งเดียวกันหรือเปล่า
สงสัยอยู่เนี่ย
ทีมเดียวกันเปล่า
ผมสงสัยแล้วว่าตีเดียวกันหรือเปล่า แต่ถ้าอยู่ทีมเดียวกันนี่ก็ชิบหายแล้วครับ
อุ้ยมันอุ้ยมันติดเราแล้ว
ขอออกตรงนี้เลยนะ
เพื่อน
ผมหาที่แอบไม่ได้นะ
ตามเราเลยเพื่อน เฮ้ยเสียงเหมือนใครตีกันอยู่
อ๋อผมตีมอนอยู่ครับ
อ๋อ
ใจเย็นครับอย่าเพิ่งตกใจ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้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 
เออ ทำไมเป็นงี้
กูทำไมกูยังฟาร์มของให้มึงไม่เยอะเลยไอ้เพื่อน
ทำทำไมเป็นงี้
ไม่ไม่ฉันไม่ได้
เออ
เรา
ตายฉันแค่สะดุดล้ม
สุด
พอดีพื้นมันลื่นตรงนั้นมันมีมีตะไคร่น้ำหน่อยนึง
เรา เราออกกันดีกว่าไหม เล่นไปก็เท่านั้น
เฮ้ย เฮ้ยนายนายจะออกทำไมไอ แต่เดี๋ยวถ้าเราถ้าว่าโปรมันฆ่าพวกเราได้มันจะได้ขึ้นแรงสูงๆเราเราจะไม่เจอโปรเว้ย
ใช่
นายเชื่อสิ แต่ถ้าว่า
อ๋อ
คิดได้ไงวะกู
ตายสิ
ขึ้นแรงสูง เราอยู่แรงต่ำเดี๋ยวแม่งก็มาเจอเราอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาชมครับ
นั่น นั่นนั่นทำอะไรกับกะทินายนายต้องไปโกโนฮะนายไม่ต้องนายนายจะไปหาวันพีชเหรอนายกลับโกโนฮะเดี๋ยวนี้เลย
เออเปล่าครับผมมาล่าสัตว์หางอะ
อาจารย์ งั้นผมเรียกเรียกอาจารย์ได้เลย
อ๋อได้ครับ
เออ
เราเปลี่ยนชื่อใช้ชื่อนารูโตะมา
โอ้
เจอโยคู่กัน
โอ้โห
อืม เพราะเพราะเราคู่กันด้วยว้าว
ว้าว
พรุ่งนี้ไหนจะคู่กันแล้วเหรอสองคนนี้ว้าว
ระวังโปรด้วยนะครับ
แล้วแล้วนั่นแล้วนั่นนายจะนั่นนั่นนายจะไปไหน
อ๋อขึ้นเขาชมวิวครับ
อ๋อ
ขึ้นมาดูเฉย
เฮ้ยเขา อ่าขึ้นเขาเลย
ๆใช่ขึ้นเขา
เออวิวสวยดีอ๋อเป็น
ไม่ขึ้นเราเหรอ
เออผมว่าผมตกจากเขานี้ก็ไม่ตายอะ
นายนายไม่ตายอยู่แล้ว เพราะนายเป็นเทพโทไงนายถือค้อนโยเนียอยู่ไม่เห็นเหรอ
<laughs> เออ
เออตายไปเรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดด
คุณไม่ตายหรอกเพราะคุณมีเวท
เดี๋ยวผม
คุณมีเวทลงแหวน
เดี๋ยวผมโดดให้ดู
เนี่ยดูเอง ไม่เรียกซูซาโนโอออกมาสิ
<laughs>
เดี๋ยวนะ
บึ้ม
เออ เอาจริงๆนะเว้ยโดดโดดอย่างนั้นถ้าเป็นคนปกตินี่ตายนะมันโดดเอาอกลง
บอกแล้วว่าผมไม่ตายอะ
อือฮึ อ่าต้องต้องพูดว่าไงนะมึงยังไม่ตายแม้แต่ยมบาลยังเอามึงไปไม่ได้เลย
ใครครับเนี่ย เออโดนมอน
ว่าแต่วันนี้กูจะเสร็จภารกิจไหมเนี่ย มีบอลอีกประมาณสองตัว ว่า
เออ ตอนนี้อยากดูกล่องมากไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรชุบ
อ่า ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องรีบก็ได้มั้ง เอ๊ะทำไมจะเจอเพื่อนแล้วครับพี่
เออผมผมเจอปืนคนอะ
เพื่อนเรา โอ้โห โอ้ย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 
ลงน้ำลงไปว่ายน้ำได้ไหมเนี่ย หนีโป
ผมเจอปืนคนครับ
น่าจะต้องเจอกับปืนกลต่อไปเพราะออฟอยู่อีกไกล เฮ้ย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 อยู่ได้ว่ะเฮ้ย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 ยิงเบา หัว
เรียบร้อย
กว่าจะได้ก็ทุลักทุเลเหลือเกิน
เรียบร้อย ตายแล้วมั้งป่านนี้
ยังยังไม่ตาย ระดับคากาชิก็ตายไม่ได้เลยเพราะนี่นี่อาจจะเป็นเส้นทางที่เขาต้องไปสู่ไอ้พวกครั้งรุ่นที่หก
<laughs> ไม่หรอกมั้งครับ
คุณอยู่ตั้งไกลแต่ทำไมผมได้ยินเสียงคุณโดดลงน้ำอย่างเดียว
อ๋อผมผมดำน้ำครับ เอาแล้วโปปะทะโปจริงด้วย
โอ้อ้าวเฮ้ยโปโปสองชนะโปหนึ่ง
เออไม่รู้อะแต่ผมรู้ว่ามันมีสามตัว จอลึก อ๋อจอลึกมาคน
ยังอีกตัวนึง
มากับใครก็ไม่รู้อะ
อ้าวโปไม่ได้อยู่ที่เดียวกันหรอกเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ชื่อชื่ออะไรว่าตดไม่หยุด ตดไม่หยุดเนาะ แหมชื่อนะ
คุณ
ไปเข้าน้ำเถอะ
ออกมาล่า
<laughs>
ล่ากล่อง กล่องวันพีซไกลเกินไป
โอ้โห กดอัญเชิญม้าเลยเหรอ
เสียดายนะเสียดายนะว่าคาชิไม่บอกว่า stream อยู่ถ้า stream อยู่มันจะได้เกรียนกว่านี้
<laughs> เฮ้ย
นี่นี่ปิด
คิง
นี่ปิด stream แล้วใช่ไหม
อ๋อยังยังครับผมยังไม่ได้ปิด
อืม
คิงยังอยู่อ่ะ
ขยัน ขยันให้เขาผิดจริงๆเลย
เฮ้ยเจอสกาเลต
ผมผมก็เจอสกาเลต
จัดไป อาทิเจอว่ายังไงว่ายังไงสกาเลตหมุน เอาตกลงกูเจอใครวะเนี่ยสกาเลตคอมโบ
ไปเจอโปร
สกาเลตเขาหมุน สกาเลตตั้งหลักสกาเลตเขากำลังจะเตรียมสวนสกาเลตไม่สู้
อะไรครับ
สู้เขาสิสกาเลตสู้เขาสิ
อะไรครับ เอาสอนพระเจ้าไปแดก
ตกลงกูเชียร์ใครวะเนี่ย
ไปเนี่ยเอาไปกิน
สู้เขาไป
เอาไปกินโอ้โหไม่โดน เออผม
เออ เดี๋ยวจะต้อง นี่เอาสอนพระเจ้าไปกิน
เอาสอนพระเจ้าไปกินโอ้โหยิงไม่โดน
เกม เกมตื่น
อ้าว อีกแล้วเหรอ
ไม่ล่าเออผมไม่ล่าแล้ว <laughs> เอาสกายตายก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกแล้วเหรอ อ่าโอเคตื่นก็ได้
ขี่ม้าเข้าวงแล้ว
เออ
เออผมต้องการกาแฟผมยังไม่ได้อธิษฐานเลยอะ
อืม ต้องการกาแฟกินผมไม่ต้องนอนแล้วเพื่อน
<laughs> เออผมไม่นอนนะพรุ่งนี้หยุด
อ๋อเออใช่พรุ่งนี้ก็หยุดงานเหมือนกัน
อยู่กับผมเลยตีห้าเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่
ผมต้อง
เฮ้ยเฮ้ยออฟ
อย่าดื้อดิ
โอ้โห ผมโดนสะกดรอย
ออฟมีมีมีคนมาทักทายตัวปืน
อือหือผม
นายนายเห็นนั่นไหมนิกฟิวรี่
ตัวปืน
ผมได้กาแฟพอดีเลยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออนิกนิกฟิวรี่มาแล้ว เดี๋ยวมันต้องไปตามอเวนเจอร์มา
<laughs> เอาเอ็นเจ คนละเรื่องเปล่าครับเนี่ย <laughs> ตอนนี้ผมต้อง
เออซุปเปอร์ยำออกมากินเดียวก็ได้หมดนะ
อ่าต้อง
นี่มันช่างจินตนาการจริงเลย
<laughs> จินตนาการเก่ง
ถ้าคุณอยู่ ถ้าคุณอยู่เขามาหมดอะ เรื่องไหนจะเรื่องไหนมาหมดอะ
ใช่ เรื่องไหนผมก็รับได้หมดฮะ
นี่ นี่นี่นี่คุณคากาชิเขาเพิ่งมาอยู่กับพวกเราเว้ยออฟนี่คือแบบโอ้โห เข้าใจกูหมดแล้วรู้รู้ไส้รู้พุงหมดแล้วนี่กูจะเล่นมุกหมด เล่นในทุกมุก
โอ้ วิ่งไม่ได้มองเลย
อ่า
อืมอธิษฐานสามมั้ง
เจ๊บ้ามันเขาไม่ได้
เออ
โดนหนามทิ่มแรงขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหเจอค้อนอุ้ยเจอโปค้อนโป
หักพวงมาลัยอย่างไวเลย
ไปแล้ว
อะไรเนี่ย
ไม่ฉันไม่ได้ทิ้งจะตั้งหลัก
เออเอาอะไรดีอะ เอาให้ เบอร์หนึ่งดิ เอาการโจมตีไปแล้วกัน
อ๋อผมมีตัวอย่าง ขอบคุณครับ
ตามได้ตามมาแล้วก็โป
โอ้โหอยู่
รออยู่นอกวงอะ
อยู่อยู่อยู่ก็วาร์ปมาเลยอะต่อหน้าเลยอะ มันใช้เครื่องเคลื่อนย้ายในพริบตามาเหรอ
เออ เทพสายฟ้าเหินน่ะของมันเฮ้ยเฮ้ย
มันก็เหินเร็วเกิน
เฮ้ยกูอยากฆ่าเราป่ะ เราป่ะเรามี airdrop นะเรามี airdrop เรามีม้าด้วยนะ ไหนมาที่
มาอะไรมันล่าผมนี่ไงโดนแล้ว
นั่นไง
นี่เราเรามี airdrop นะเรามี airdrop นะโปร ไม่สนใจเราหน่อยเหรอเจ๊หน่อยที่ เรามี airdrop นะ
โปเหลือสองตัว น่าจะอยู่คนละทีมอะ
เฮ้ยโปรเรากำลังเปิด มาเร็วเราเปิด airdrop แล้ว
ไอ้ดอกมันมีไม่มีอะไรดีเลยตัวเนี้ย
เออมีดีก็แค่ทำนั่นไงเห็นเปล่าอยู่ๆมันก็วาร์ปมา
เอ๊ะ
<laughs> สเก็ตขี่ม้า
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เด็กหรอก ใครมา
นี่ไงสเก็ตขี่ม้าแล้วไม่ใช่ว่าคิงเหรอ
ใส่ใส่
ไม่ใช่ว่า
เบียดม้ากันเหรอเอาดิ
เออ มาเราได้เปรียบนะเราไล่ยิงเขาได้
โต๊ะ
ดาบโปร
คุณต้องการ
เฮ้ยคิงมากับโปรบ้าเนี่ย <laughs> ให้ตายสิ
เฮ้ย นายจริงๆอ่ะ วันที่โปรเยอะจริงๆนายไม่น่า stream นะ
อืมผมก็ว่างั้นแหละ แต่ก็
มันมันจะทำให้คนดู
แต่ก็ต้อง เออให้ตายสิ